สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะชายเก้าจะพาเจ้าตัว Trevor Henderson สี่ตัวเนี้ย ไปเล่นเขาวงกตกัน ว่าแต่เจ้าสี่ตัวเนี้ยทำไมตัวบิดเบี้ยวขนาดนี้ จะเล่นเขาวงกตกับชายเก้าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูแต่ละตัวกันก่อนดีกว่า วันนี้เจ้าบันนี่ก็ไม่อยู่ซะด้วย ชายเก้าก็เลยต้องมาเล่นเขาวงกตกับเจ้าหนอนสะพาน cartoon cat cartoon dog แล้วก็ costume man เลยอะว่าแต่ทำไมเจ้าพวกแต่ละตัวเนี้ยหน้าตาเพี้ยนๆกันทั้งนั้นเลย เจ้าหนอนสะพานนี่ก็แบบปากเปิดปากฉีกหมดเลยอะหืมใครทำอะไรเจ้าเนี่ย แถมดูดิตาก็ถลนออกมาข้างนอกด้วยอะและอยู่ในเบ้าตาเลยอะมือก็หงิกงออย่างนี้ จะเล่นเขาวงกตกับชายเก้าได้ไหมเนี่ย ไหนไหนไหนไปดูเจ้า cartoon dog ต่อสิ อือหือ เจ้า cartoon dog ปากเบี้ยวเลยนะเนี่ย แล้วแถมมือก็หงิกงอ ตูดบิดอีก แถมขาก็ยังไขว้กันไปมา เฮ้ยแต่ละตัว โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย อือหือ การ์ตูนแคท ตัวเอียงเลยนะ หัวแทบจะเข้าไปสิงอยู่ในตัวแล้วว่า เอ้ย เราดู โอ้ย โอ้ย ยังไม่ทันไรเลย ชายเก้าโดนเจ้าการ์ตูนแคทตบอีกแล้วอ่ะ นี่เราจะมาเล่นเขาวงกตด้วยกันไม่ใช่หรอเจ้าการ์ตูนแคทตัวบิดเบี้ยว มือไขว้กันขนาดนี้ แถมขาก็เดินตัวเอียงเอียง จะไล่จับชายเก้าได้หรือเปล่า โอ๊ย <laughs> ส่วนเจ้าคอสตูมแมน ตัวบิดขนาดนี้ แถมขาก็แบบยกข้างนึงด้วยอ่ะ นี่แต่ละตัวไปโดนยาตัวไหนมาเนี่ย สภาพไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ ชายเก้าว่า พวกเนี้ยต้องไล่จับชายเก้าได้ไม่เหมือนเดิมแน่ๆเลย นี่นี่นี่ชายเก้ามีเกมมาให้เล่นด้วย ถ้าตัวไหนไล่จับชายเก้าได้ก่อนนะ ชายเก้าจะให้หนึ่งคะแนน ถ้าใครอยากดูแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ชายเก้าให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เลยนะ ถ้ากดกันแล้วอ่ะ เราไปดูกันเลย ทุกคน ตอนนี้ชายก็มาประจำการหน้าเขาวงกตแล้ว แล้วส่วนนี่ เจ้า Trevor Henderson ก็มายืนรอแล้ว เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมเหลือแค่การ์ตูนแคท หนอนสะพาน แล้วก็เจ้าคอสตูมแมนอะอืม การ์ตูนด็อกไปไหนอะเอ้า เจ้าการ์ตูนด็อก ไม่อยากเล่นกับชายเก้าหรอ ไม่อยากเล่นเดี๋ยวชายเก้าปรับฟาวเลยนะ ครั้งแรกให้ไปไผ่เดี๋ยวชายเก้าวิ่งไปตามเจ้าการ์ตูนด็อกมาเล่นด้วยก่อน ทุกคนตอนนี้ชายเก้าพาการ์ตูนด็อกมาด้วยแล้ว ตอนนี้น่าจะพร้อมกันหมดแล้ว ชายเก้าขอวิ่งเข้าไปหลบก่อนละกัน นี่เดี๋ยวชายก็จะนับหนึ่งถึงสิบ ถ้าครบสิบเมื่อไหร่แล้วชายก็จะปล่อยให้มันเดินตามหาชายเก้าเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ้ยทุกคน มันไปไหนกันนะมันไม่มาหาชายเกิลว่ะ สงสัยหาชายเกิลไม่เจอแน่เลยอ่ะ เลิกเล่นกันหมดแล้วว่ะ โอ้ปรับฟาวกันหมดเลยตานี้อดได้หนึ่งคะแนนกันเลย เฮ้ย ต้องลำบากชายเกิลวิ่งออกไปตามอีก อืม แต่ละตัวนะ บอกให้มาเล่นด้วยกันก็ไม่มาเล่นด้วยจะไปไหนกันนะว้าย costume man ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย costume man มาแล้ว costume man มาแล้ว เฮ้ยว้ายทางตัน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  โอ้ย costume man เฮ้ย ดูท่า costume man ว้ายตกไปในหลุมแล้วชายก็ไปไหนไม่ได้แล้วว่าตกหลุมไปแล้ว costume man ต้องหาชายก็ไม่เจอแน่เลย <laughs> สรุปตานี้ถือว่าชายก็ชนะ นี่ทุกตัวทำไมไปรวมกันอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วตาเมื่อกี้ก็ไม่ตามหาชายก็ว่ะโอ้แค่ชวนเล่นแป๊บเดียวนับหนึ่งถึงสิบถึงก็เดินหนีเลยเหรอ แล้วอย่างนี้ชายก็จะเล่นกับใครอ่ะ งั้นเดี๋ยวชายก็ลดให้นับหนึ่งถึงห้าพอ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมตามหาชายก็กันด้วยนะ ชายก็ขอไปหลบก่อนละกันนะ ไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า ว้ายมากันแล้วชายก็รีบวิ่งก่อนดีกว่า เฮ้ยทางตันทางตันทางตันโอ้ย อืม การ์ตูนแคทมาถึงชายเกิลตัวแรกเลย เอาไปเลยหนึ่งคะแนน นี่เมื่อกี้ชายเกิลเพิ่งสังเกตว่า cartoon dog ไม่ได้มาเล่นกับชายเกิลด้วย ไปอยู่นู่นอีกแล้ว อือหือ สงสัยไม่อยากจะเล่นจริงๆแล้วแหละงั้นชายก็เล่นกับแค่สามตัวนี้ก็ได้ รอบที่แล้วเจ้าการ์ตูนแคทได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนนะ เจ้าคอสตูมแมนกับเจ้าหนอนสะพานอย่าลืมตามให้ทันล่ะ ตอนนี้ชายก็ขอไปก่อนดีกว่า ฮ่า ทุกตัวมากันแล้วมากันแล้วชายก็อยู่นี่ โอ้ยเจ้าหนอนสะพานหนีไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้ายเมื่อกี้ชายก็เห็นเจ้าคอสตูมแมนวิ่งมาแล้ว เอ๊ะ โอ้ยอย่าเพิ่งทิ้งชายก็เล่นคนเดียวอีกสิ ไปไหนกันแล้วอ่ะ อุ้ย เฮ้ยมันทะเลาะกันเอง เฮ้ยเจ้าการ์ตูนแคท เฮ้ยทำไมโหดอย่างเงี้ยทำร้ายเพื่อนด้วยกันได้ยังไงอ่ะอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วชายก็จะต้องหนีเจ้าการ์ตูนแคทให้ได้โอ้ยรอบนี้ชายก็ไม่พลาดตกหลุมอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยทางตันหรือเปล่าไม่ตันไม่ตันเฮ้ย ชายก็หนีขึ้นมานี่ได้แล้ว ว่าแต่เอ๊ะ เอ๊ะ ว้ายมาแล้วคิดว่าตามชายเกิลมาไม่ทันคิดว่าทิ้งให้เล่นคนเดียวอีกแล้วเฮ้ย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย การ์ตูนแคท มีการตัดคู่แข่งโดยการทำลายคอสตูมแมนก่อนส่วนเจ้าหนอนสะพานหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะว้ายลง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  เฮ้ยเฮ้ยชายก็จะหนีเจ้าการ์ตูนแคทได้นานแค่ไหนเนี่ยว้ายทางตันอือ ไม่น่าเลยชายเก้า นี่เจ้าการ์ตูนแคททำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยไปจัดการเจ้าคอสตูมแมนตัดคู่แข่งแบบนี้ได้ยังไงอ่ะโห อย่างนี้มันโกงกันชัดๆแถมตัวเองก็ได้ไปตั้งสองคะแนนแน่ รอบนี้หนอนสะพานสู้เขานะเจ้าการ์ตูนแคทมันตัดคู่แข่งไปแล้วอีกหนึ่งตอนเนี้ยเหลือแค่เจ้าหนอนสะพานกับการ์ตูนแคทแล้วอ่ะ ชายก็เชียร์ชายก็เชียร์หนอนสะพานทำให้ได้นะจับชายก็ให้ได้ก่อนการ์ตูนแคทล่ะทุกคนเอาใจช่วยหนอนสะพานด้วยนะโดยการกดไลค์ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เพื่อให้หนอนสะพานชนะเจ้าการ์ตูนแคทจอมขี้โกงตัวนี้เลยงั้นเดี๋ยวชายก็ขอเข้าไปแอบก่อนหนอนสะพานสู้เขานะหนอนสะพานสู้เขาหนอนสะพานสู้เขา ว้ายหนอนสะพานมาแล้วโอ้ยนี่ชายก็ควรดีใจใช่ปะเนี่ยเว้ยหนอนสะพานชนะแล้วเอ๊ะ ชายก็ก็เริ่มงงกับตัวเองว่าควรดีใจหรือเปล่าเนี่ย รอบนี้หนอนสะพานชนะนะทุกคน ในที่สุดหนอนสะพานก็ได้หนึ่งคะแนนแล้วรอบนี้เอาชนะเจ้าการ์ตูนแคทจอมขี้โกงได้ชายก็ก็ดีใจงั้นเดี๋ยวเราเล่นกันอีกสักสองตาแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อสรุปกันดีกว่าว่าเจ้าตัวไหนชนะเพราะตอนเนี้ยเจ้าสองตัวเริ่มสตาร์ทที่จุดเดียวกันแล้วแทบจะสิงกันแล้วเนี่ย ชายก็ไปแอบเลยละกันดูซิว่าตัวไหนจะเจอชายเก้าก่อน ว้ายมากันหรือยังนะว้ายมันเห็นการ์ตูนแคทแวบๆเอ้ย โอ้ยมาพร้อมกันเลย เมื่อกี้ดูเหมือนจะมาเกือบพร้อมกันใช่ไหมแต่ว่าเจ้าการ์ตูนแคทก็มาถึงตัวชายเก้าก่อนอยู่ดีอะโหยตอนเนี้ยการ์ตูนแคทนำไปเห็นเห็นสามต่อหนึ่งชายก็ว่าก็คงไม่ต้องแข่งรอบสุดท้ายแล้วแหละผลเป็นเอกฉันท์ขนาดนี้ เจ้าการ์ตูนแคทจอมขี้โกงชนะไปได้ยังไงโอ้ยโอ้ยเป็นเจ้าการ์ตูนแคทจอมขี้โกงแล้วยังเป็นตัวขี้โมโหอีกนะเนี่ยนี่ทุกคนมีใครคิดแบบชายเก้าบ้างอะว่าเจ้าการ์ตูนแคทวันนี้นิสัยไม่ดีเลยอะขี้โกงระหว่างการแข่งขันโดยการฆ่าเจ้า costume man แถมยังตบชายเก้าอีกวันหลังนะชายเก้าจะไม่มาเล่นกับเจ้าการ์ตูนแคทแล้วรอบันนี่กลับมานะเดี๋ยวชายก็จะฟ้องบันนี่เลยว่าเจ้าการ์ตูนแคทตัวบิดเบี้ยวตัวเนี้ยมันนิสัยไม่ดี ทำให้หนอนสะพานของชายก็แพ้ไปเลยอ่ะ สำหรับวันนี้ชายก็ว่าชายก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า จะไปฟ้องบันนี่เลย บ๊ายบายทุกคน